ความหมายของคำว่าจักรวาลในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ คนที่กำลังเรียนรู้หรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยจะต้องได้ยินคำว่าจักรวาลอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ และความหมายของมันคืออะไรนะคะ จักรวาลในเรื่องของกฎแรงดึงดูดไม่เหมือนกับจักรวาลในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ ที่จะมี ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวอวกาศหรือว่ากาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจความหมายของคำว่าจักรวาลนะคะ ให้เราลองนึกอย่างนี้ก่อนนะ คือในชีวิตของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยกายกับจิตใช่ไหมคะ กายก็คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาสัมผัสได้ใช่ไหมคะ ส่วนจิตก็คือความรู้สึกนะคะ อารมณ์หรือว่าความรักความสุขอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่านามธรรม หรือเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าโลกของจิตวิญญาณก็ได้ค่ะ ทีนี้คำว่าจักรวาลในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ เขาหมายถึงสนามพลังจิตร่วมนะคะ เป็นพลังงานอัจฉริยะ และจะมีการสนองตอบในเรื่องของการสั่นสะเทือน ถ้าเราส่ง เจตนาหรือความต้องการอะไรออกไปนะคะ แล้วไปสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในสนามพลังงานนั้น เขาก็จะส่งสิ่งนั้นกลับมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ สรุปก็คือจักรวาลเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนนะคะ ในสิ่งที่เราส่งออกไป ไม่ว่าเราจะส่งเรื่องอะไรออกไปแล้วมันมีเจตนาแบบไหน เราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา และนี่คือความหมายของจักรวาลในเรื่องของกฎแรงดึงดูดค่ะ